เรียบร้อย เอ มาอีกตัวคูณแปดค่ะสองร้อยสี่สิบและ อู้ คุณผู้ชมมันยังไม่หมุนไปไหนเลย Total Win ค่ะมอบมงหรือเปล่า หกพันหนึ่ง เอาละค่ะคุณผู้ชมครับพบกับคุณป้าเซนมูลคนดีคนเดิมของท่านอีกแล้วค่ะเช่นเคยวันนี้จะเจอกัน พี จี สล็อตวอลเล็ต พี จี สล็อตแตกง่ายจ้าวันนี้ปั่นให้ดูปั่นให้ชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะวันนี้กินเลนค่ะซื้อ future buy นะคะแนะนำเลยไปแล้วค่ะดิฉันซื้อ future buy เห็นไหมคุณผู้ชม scatter มาเลยเห็นไหมบวกสองบวกสามมาให้ลุ้นเลยเห็นไหมได้เท่าไหร่ โอ้สิบห้าครั้งอีดอกกินเลนปังมากนะคะสัตว์เทพนิยายในตำนานของ ทุกคนนะคะวันนี้เริ่มมาเลยจ้ะ โอ้โหอะไรวะเนี่ยครั้งแรกนะคะกินเลนครั้งแรกของดิฉันเลย นะคะ ว้าว สามหกค่ะโอ้คูณไปเรื่อยคุณผู้ชม เรียบร้อยอุ้ยอะไรอะได้เยอะมากคุณผู้ชมสี่ร้อยยี่สิบสี่ร้อยยี่สิบสามบาท โอ้คูณสี่เป็นสี่สิบเจ็ดเลยเหรออีดอก โอ้โหอีดอกคูณสี่ค่ะเป็นสี่ร้อยแปดสิบ มา อ่าสิบสิบสิบคูณห้าเป็นสิบห้าหนา ต่อเลยสี่เก้าห้าค่ะ คูณหกแล้วค่ะตอนนี้สี่ร้อยสิบเอ็ดครั้งนะจ๊ะ เออยังไง โอ้คูณหกค่ะเป็นสอง สาม สี่ค่ะโอ้เลขสวยมาก เลขสวยมากนะคะสิบสองค่ะได้ตัว A ค่ะคูณเจ็ดต่อมาคูณแปดค่ะ สิบคูณแปดโอ้โหยี่สิบสี่อ๋อถ้าเป็นตัวเลขได้น้อยนะ สามร้อยค่ะคุณผู้ชม เก้าครั้งสุดท้ายคูณเก้านะคะแปดครั้งสุดท้ายคูณเก้าค่ะ และ ยังไง โอ้แปดสิบเอ็ดนะคะแปดสิบเอ็ดบาท อืมคุณผู้ชม นะคะ คูณสิบแล้วค่ะ คูณสิบเอ็ดแล้วค่ะ ยังค่ะยังอยู่ค่ะคุณนะสี่มา อู้หูตัว J ค่ะคูณสิบเอ็ดเรียบร้อยค่ะสองสี่เจ็ดจุดห้าศูนย์บาทเนี่ยฮะ มา สี่ครั้งอ่ะสามครั้งสุดท้ายคูณสิบสองนะคะ สองครั้งสุดท้ายยังไง ว้ายได้ free spin มาหนึ่งจ้าเสียใจด้วยนะจ๊ะ ยังได้ปั่นต่อเด้อนะคะ ยังไงอู้คุณผู้ชมเรียบร้อยอ่ะสี่ร้อยสามสิบสองบาทคุ้มค่าคุ้มราคาอีกแล้ว สิบ สิบ สิบอีกแล้วสามสิบเก้าบาท Total Win ค่ะสี่เจ็ดหนึ่งอีดอกปังนี่ฮะแบบนี้อู้เกือบครึ่งอันนะคุณผู้ชม ครึ่งหน้าไปเลยเจ็ดร้อยห้าสิบหกบาทโอ้มาอีกคูณสิบห้าเป็นสี่สิบห้าเด้ออุ้ยมันคูณเยอะแล้วว่ะคุณผู้ชมคูณสิบหกว้ายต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 ายแบบนี้ตายนะคะ เล่นแบบนี้โอ้โหคุณผู้ชม big win แตกแล้วค่ะ super mega win สองพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ดบาท อ่ากินเลน total win เท่าไหร่วันนี้เนี่ยฮะ ตัวกินเลน ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสองบาทห้าสิบสตางค์นะ คุ้มค่าคุ้มราคาอีกแล้ว เช่นเคยค่ะ ซื้อ Future Buy อีกแล้ว เพราะว่าคุ้ม นะคะต้องขอบอกเลยว่าคุ้มมากนะคะในการซื้อ Future Buy คุณผู้ชม ต้องซื้อ Future Buy นะ อืมอย่าหาว่าไม่บอกนะ บอกแล้วนะ ไม่รู้จะบอกว่ายังไงแล้วนะ เออ เพราะดิฉันเล่น อันไหนที่มีซื้อ Future Buy อ่ะก็ซื้อเลย เกมไหนก็ Future Buy ปังอยู่แล้วอ่ะ นะคะ สิบห้าครั้งค่ะรอบนี้ อ่า เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยจ้า มา โบไปค่ะรอบแรก ยังไงคุณผู้ชม อู้ มาแล้ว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  คูณสองค่ะ อู้ มาแล้วค่ะ คูณสองแล้วจ้า ยี่สิบสี่แล้วจ้า คูณสามอีกแล้วค่ะ เป็นห้าสิบสี่ค่ะ คูณสี่อีดอก มันยังไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย เก้าสิบบาท คูณห้าไม่ได้ไปไหนแล้วเนี่ย เออ หกสิบบาท คูณหก โอ้ my goodness คุณผู้ชม goodness มาอีดอก เฮ้ย คูณเจ็ดค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบแปด เรียบร้อย เอมาอีกตัวคูณแปดค่ะ สองร้อยสี่สิบ และ อู้ คุณผู้ชม มันยังไม่หมุนไปไหนเลย มันยังใช้ตัวเดิมอยู่เลยนะ ตอนนี้ ตามเมื่อกี้ นั่น มันยังไม่หยุดไหลไปไหนเลย คุณผู้ชม เอ้า ก็บอกแล้วให้ซื้อ Future Buy มันจะเป็นแบบนี้ มันสิปังแบบนี้แหละ คุณผู้ชมนะคะ หลักการการซื้อ Future Buy อย่าผมพูดว่าหลักการเลย แต่ว่ามันก็ต้องทำอ่ะ อันไหนแล้วมันดี อ่ะ เห็นไหม สองพันแปด นะ อันไหนมันดีเราก็แนะนำกันเนาะ เออ แฟนคลับ คุณป้าเซร่ามูนเขามีอยู่แยะ ก็เขาเล่นตามกันบ่อยนะคะ ก็ไปหาตามหาตามเหมือนดิฉัน เหมือนคุณป้านี่แหละ นะคะ ซื้อ Future Buy ไปเลยลูก เพราะมันปังจริง อ่ะ ไม่เชื่อ ไม่ ยังไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ Future Buy มีอยู่จริงนะคะ ต้องขอบอกไว้ตรงนี้นะฮะ อ้าว คูณมาละ แปดครั้งสุดท้ายค่ะ คูณสิบสามจ้า ยังไง คุณผู้ชม นะ คูณห้านะ เอ้ย ห้าครั้งคูณสิบสามนะ โอเค สามสิบเก้าบาทไหลมาละ ขอให้ไหลต่อ ไม่ไหลคุณผู้ชม อ่ะ ไม่เป็นไร สี่ครั้งมา มา ตัวเจมาก่อนชิมลาง ไม่เป็นไรคุณผู้ชม คูณสิบสี่นะ ก็เลิศอยู่ คูณสิบห้ามาแล้ว เก้าสิบบาทนะคะ กรุบกริบ โอ้ ร้อยหกสิบสอง คูณสิบหก อีดอก สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยเก้าสิบสอง บาท อีบ้า คุณผู้ชม big win ไปแล้ว นะฮะ และแน่นอนค่ะ super mega win แน่นอน บอกแล้ว สองพันเจ็ดร้อยสาม บาท อีบ้า เห็นไหมล่ะ มันปังแค่ไหนในการซื้อ Future Buy เนี่ยนะฮะ ร้อยห้าสามเด้อ เออ ยังไง ว้าว สองครั้งสุดท้ายจ้า หนึ่งครั้งสุดท้ายว่าไง ให้คุณป้าได้เดินอีกไหมเนี่ยฮะ มอบมงให้คุณป้าอีกแล้วค่ะ ตอนนี้ total win ค่ะ มอบมงหรือเปล่า หกพันหนึ่งร้อยสามสิบหกบาทจากห้าสิบสตางค์ ปังนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาอีกแล้ว เช่นเคยจ้ะ ขอซื้อ future buy อีกรอบนะคะ เพื่อความปัง มา วันนี้ scatter สี่ตัวไปเลย คูณ อุ้ย มีตัวคูณด้วยอีดอก เจ็ด เก้าคูณหนึ่ง อ้าว ไม่เอา ตัวตัวคูณก็คือตัว ตัวปั่นรอบแรก หมายถึงว่าตัวอะไรนะ ตัวคูณอะ เออ เห็นไหมมันข้ามไปเลย มึงได้คูณสองอยู่แล้วไง เจ็ดครั้งค่ะ มา เจ็ดครั้งคูณ อ่า สิบสามบาทห้าสิบ มาก่อนกรุบกริบ ค่อยๆไต่ไปนะลูก เก้าคูณห้าค่ะ สี่สิบห้านะคะ ได้มาอีก หกบาทคูณเจ็ด เป็น สี่สิบสองบาทค่ะ และ โอ้โห เรียบร้อย สามสิบหกคูณเก้า เป็น สามร้อยยี่สิบสี่บาท โอ้ มาอีกแล้วคุณผู้ชม สองหกสี่ นะคะ สองร้อยหกสิบสี่บาท สาม สามสิบคูณสิบสาม เป็น สามร้อยเก้าสิบ อีดอก ปังอะไรเบอร์นี้นะคะ โอเค มันน่าหลาย มันน่าหลายของจริงค่ะ big win ค่ะ หนึ่งพัน mega win ค่ะ หนึ่งพัน กว่าบาท ปังนะคะ บางทีคุณป้าดูไม่ทันนะลูก สายตาคุณป้าไม่ค่อยดีนะคะ ต้องเข้าใจกันนิดนึงนะคะ เออ สี่สิบห้าบาทนะคะ ยังไงคุณผู้ชม ยังเหลือสี่ครั้งนะ มา เจ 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 ค่ะ สิบเจ็ด อ๋อ ห้าสิบเอ็ดบาทนะคะ บวกหนึ่งค่ะ free spin เรียบร้อย มาแล้ว โอ้ สิบ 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 มาอีกหนึ่งค่ะ แปดสิบห้าบาทเนี่ยฮะ มา สามครั้งสุดท้ายนะคะ ให้คุณป้าได้เดินอย่างสะดวกเถอะค่ะ เห็นไหมล่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบหกบาทนะคะ กรุ๊ปกลิปส์ กรุ๊ปกลิปส์แล้วนะคะ เออ แหม ปั่นรอบนี้ไม่ค่อยปังเท่าไหร่ แต่ถือว่ายังโอเคอยู่นะคะ ถือว่าโอเคเลยนะคะ อ่า สองร้อยเจ็ดบาท อ่ะ คุณผู้ชมไม่รีลาช้าๆ total win ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ บาท โอเค คุณผู้ชมตอนนี้เครดิต หมื่นเจ็ดพัน นะคะ ฝากไปด้วยค่ะ พี จี Slot Wallet สล็อตแตกง่ายค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะคะ จะเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ